างน้ำนะคะ เทศบาลเมืองศรีสะเกษนะคะ บรรยากาศคนเยอะมากค่ะ เหมือนงานกาชาดนะคะ คนก็จะเป็น วัยประมาณ วัยกลางคนนะคะ มีพาลูกพาหลานมาด้วย
ว่าไป
อ่ะเพื่อนเราไปไหนแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ไลฟ์สดเขาแนวตั้งหรือแนวนอนฮะ
อ๋อ
ไปเดินดูก่อนค่ะ
นี่ค่ะ เขาเรียกว่าเกาะกลางน้ำ มากับเพื่อนนะคะ เกาะกลางน้ำตรงนี้จะเป็นที่ที่เขามาลอยกระทงกันนะคะ
อย่าให้รองเท้าร่วงนะ ก็เรื่องคอยพิจูได้เกี่ยก็เรื่องคอยพิจูได้เกี่ย
จุดที่ลอยกระทงนะคะ นี่ เนี่ยค่ะมีทาง นั่งแล้วก็นำกระทงลงไปลอยได้เลย เกาะกลางน้ำจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เทศบาลเมืองศรีสะเกษจุดที่ลอยกระทงนะคะ นี่ เนี่ยค่ะมีทาง นั่งแล้วก็นำกระทงลงไปลอยได้เลย เกาะกลางน้ำจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เทศบาลเมืองศรีสะเกษ
จบจริงค่ะ
เดี๋ยวก่อน คนดูเยอะมากเลย เดี๋ยวก่อน คนดูเยอะมากเลยตรงนี้ 11 คน สวยค่ะ ดูกระทงนะคะ พาดูกระทงนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ นู้นคนกำลังลอยนะคะ นี่ค่ะ มันมีจุดให้ลอยเยอะมากค่ะ ยาวตลอดแนวเลยนะคะ ดวงไฟเหลืองๆตรงนั้นก็สวย บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไลฟ์สดใหม่นะคะ เดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะคะ ถ่ายภาพก่อนแป๊บนึง บ๊ายบาย